สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แอนิเมชันการแนะนำโรคและวิธีการป้องกันของโรคฉี่หนูนะครับ
ในประเทศไทยเรานี้มีสามฤดูด้วยกัน และฤดูฝนก็เป็นหนึ่งในสามฤดูของประเทศไทยด้วย ทุกคนก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่ธรรมชาติ ไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่กลับมีภัยที่ร้ายที่ใกล้ตัวเรามาก ที่มากับฝนตก และน้ำท่วมขังเล็กๆตามถนนหรือพื้นเปียก ก็คือโรคฉี่หนู มารู้จักโรคฉี่หนูกัน
โรคเบื้องต้นจากน้องโรค Leptospirosis หรือจะเรียกว่าน้องเลปโต และในวันนี้น้องเลปโตจะมาแนะนำโรค Leptospirosis โรค Leptospirosis เป็นชื่อทางการแพทย์ของโรคฉี่หนู ในปัจจุบันเป็นโรคที่พบว่าแพร่ระบาดที่สุดในช่วงฤดูฝน เพราะน้ำฝนจะชำระล้างเอาเชื้อโรคต่างๆจากสภาพแวดล้อม ไหลมารวมกันอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมขัง ซึ่งโรคฉี่หนูเกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์ที่เป็นพาหะ เช่น หนู สุกร โค และกระบือ สาเหตุของการเกิดโรคฉี่หนูนั้นคือ โรคฉี่หนูคือโรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คนชนิดหนึ่ง เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีลักษณะเป็นเส้นเกลียว เชื้อแบคทีเรียชนิดนี้พบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด เช่น ม้า งัว แพะ แกะ สุกร สุนัข และหนู ทั้งหนูบ้านและหนูนา โดยสัตว์ที่เป็นพาหะอาจจะไม่แสดงโรค แต่มีการติดเชื้อที่ท่อไต ทำให้มีการปล่อยเชื้อออกมาพร้อมกับปัสสาวะ ซึ่งเชื้อจะแฝงอยู่ในจุดที่น้ำท่วมขังตามดิน โคลน แอ่งน้ำ และน้ำตก และสามารถอยู่ได้นานเป็นเดือน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม โดยเชื้อสามารถเข้าได้โดยตรง และสามารถติดเชื้อได้ทันที การติดต่อของโรคฉี่หนู เชื้อสามารถเข้าร่างกายได้ตามทางผิวหนัง และแผลหรือผิวหนังที่เปื่อย เนื่องจากแช่น้ำนานๆ และผ่านเข้าทางเยื่อบุที่อ่อนนุ่ม เช่น ตา ปาก จมูก มักพบเชื้อในน้ำ ซึ่งอาจจะติดโรคขณะว่ายน้ำหรือขณะประกอบอาชีพ เช่น สัมผัสน้ำที่ปนเปื้อนกับปัสสาวะ ส่วนมากคนจะติดเชื้อจากการกินอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อ และการสัมผัสเชื้อในปัสสาวะสัตว์ สามารถติดต่อได้ทั้งสองแบบนั้นคือ หนึ่ง การแพร่เชื้อโดยตรง คือโดนสัตว์ที่มีเชื้อแบคทีเรียกัดเข้าโดยตรง สอง การแพร่เชื้อทางอ้อม คือ การว่ายน้ำในแหล่งน้ำสกปรก หรือที่มีน้ำท่วมขัง อาการที่สำคัญ มักเริ่มมีอาการหลังจากได้รับเชื้อประมาณ สี่ถึงสิบสี่ วัน หลังเชื้อเข้าสู่ร่างกาย หนึ่ง สัปดาห์ โดยเชื้อสามารถเข้าไปอยู่ในไต ตับ ม้าม ระบบประสาท และตา โดยหลังจากพบเชื้อแล้ว สามารถตรวจสอบเชื้อจากปัสสาวะได้ และเมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้เกิดอาการไข้สูงหนาวสั่น ปวดหัวรุนแรง ตาแดง ปวดกล้ามเนื้อมาก โดยเฉพาะบริเวณน่อง ขา เอว เวลากดหรือจับจะปวดมาก นอกจากนี้ยังอาจมีอาการเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน บางรายมีอาการปวดท้อง ท้องเสีย เราจะพบโรคนี้ได้ตามจังหวัดที่ทำการเกษตร ปลูกข้าว เพราะบริเวณนั้นมีน้ำขัง คนที่มีความเสี่ยงสูงคือ ชาวนา เกษตรกร และชาวประมง หลังจากติดเชื้อแล้ว จะแบ่งออกผู้ติดเชื้อเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง กลุ่มที่ติดเชื้อไม่รุนแรง ระยะแรกผู้ป่วยจะมีเชื้อในกระแสเลือด ผู้ป่วยจะมีอาการคลื่นไส้และอาเจียนปวดศีรษะ ระยะหลังผู้ป่วยจะมีเชื้อในปัสสาวะ อาการระยะนี้มีความรุนแรงน้อยกว่าในระยะแรก จะมีเยื่อหุ้มสมองอักเสบแบบไร้เชื้อ สามารถหายเองได้หนึ่งสัปดาห์ สอง กลุ่มติดเชื้อรุนแรง ผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจมีอาการไอเป็นเลือด ไตวายเฉียบพลัน มีจุดเลือดออกตามผิวหนังและอวัยวะต่างๆ เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ รวมถึงอวัยวะต่างๆ ล้มเหลวจนนำไปสู่การเสียชีวิตได้
ภาวะแทรกซ้อนของโรคฉี่หนู ภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยที่สุดในผู้ป่วยโรคฉี่หนูชนิดรุนแรง คือภาวะไตวายเฉียบพลัน ส่วนสาเหตุการตายของผู้ป่วยโรคนี้ ส่วนใหญ่เกิดจากภาวะเกี่ยวกับปอดที่ร้ายแรง อย่างการมีเลือดออกในปอด ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่เกิดขึ้นได้มีดังนี้ หนึ่ง การแท้งในหญิงตั้งครรภ์ สอง ภาวะเกล็ดเลือดต่ำ สาม ตับวาย สี่ ภาวะแข็งตัวของเลือดในหลอดเลือด ห้า มีเลือดออกในกระเพาะอาหาร หก กล้ามเนื้อลายสลายตัว เจ็ด โรคเกี่ยวกับตาเช่น ม่านตาอักเสบและตาเหลือง แปด ภาวะฉุกเฉินของทางเดินหายใจในผู้ใหญ่ เก้า ความดันโลหิตต่ำ สิบ โรคหลอดเลือดในสมองเลือดออกในเยื่อหุ้มสมองชั้นกลาง สิบเอ็ด โรคคาวาซากิ สิบสอง อาการแพ้ที่ทำให้มีไข้หรือเกิดผื่นที่ขา สิบสาม โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ สิบสี่ ภาวะหัวใจวาย
การรักษา โรคฉี่หนูสามารถรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ อย่างยาเพนิซิลลิน หรือด็อกซีไซคลิน เป็นระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน ซึ่งควรต้องรับประทานยาตามกำหนดให้ครบ แม้อาการจะดีขึ้นแล้วก็ตาม เพื่อให้แน่ใจว่าเชื้อแบคทีเรียถูกกำจัดจนหมด และป้องกันการกลับมาของเชื้ออีกครั้ง นอกเหนือจากยาปฏิชีวนะ ผู้ป่วยอาจรับประทานยาแก้ปวด อย่าง ยาพาราเซตามอล เพื่อลดอาการปวดศีรษะ มีไข้ และปวดกล้ามเนื้อ การวินิจฉัยโรคฉี่หนู การติดเชื้อโรคฉี่หนูที่ไม่รุนแรงอาจยากต่อการวินิจฉัย เนื่องจากมีอาการคล้ายคลึงกับโรคอื่นๆ เช่น โรคหวัด ในขณะที่โรคฉี่หนูชนิดรุนแรงจะวินิจฉัยได้ง่ายกว่า เนื่องจากแสดงอาการที่รุนแรงมากกว่า เริ่มแรก แพทย์จะตรวจร่างกายเบื้องต้นและซักถามประวัติของผู้ป่วย ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง เช่น เล่นกีฬาทางน้ำ มีการสัมผัสกับแหล่งน้ำจืด หรือเคยพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคฉี่หนู ควรแจ้งข้อมูลเหล่านี้ให้แพทย์ทราบ หากแพทย์พิจารณาแล้วว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการติดเชื้อจากโรคฉี่หนู จึงอาจมีการส่งตรวจเลือดหรือตรวจปัสสาวะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือตรวจทั้งคู่ ส่วนกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการของโรคฉี่หนูชนิดรุนแรง อาจต้องใช้การวินิจฉัยวิธีอื่นร่วมด้วย เช่นการเอ็กซเรย์ทรวงอก และการตรวจเลือดเพื่อดูการทำงานของตับและไตเพิ่มเติม
วิธีป้องกันให้ห่างไกลจากโรคฉี่หนู หนึ่ง หลีกเลี่ยงการลุยน้ำลุยโคลน ถ้าจำเป็นควรสวมรองเท้าบูทยางกันน้ำโดยเฉพาะผู้ที่มีบาดแผลที่ขา สอง กรณีที่ไม่มีรองเท้าบูทยางกันน้ำ ถ้ามีบาดแผลที่ขา ให้ใช้ถุงพลาสติกสะอาดหรือวัสดุกันน้ำอื่นๆ ห่อหรือคลุมขาและเท้าบริเวณที่มีบาดแผล สาม หลีกเลี่ยงการแช่น้ำหรือย่ำโคลนนานๆ เมื่อพ้นจากน้ำแล้วต้องรีบล้างเท้าให้สะอาดด้วยสบู่แล้วเช็ดให้แห้งโดยเร็ว สี่ ระวังน้ำไม่สะอาดกระเด็นเข้าปาก ตา หรือจมูก ห้า กินอาหารที่ปรุงสุกทันที และเก็บอาหารในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด วิธีป้องกันให้ห่างไกลจากโรคฉี่หนู หก ห้ามกินน้ำตามแหล่งธรรมชาติในช่วงน้ำท่วม แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ ต้องกรองน้ำและต้มน้ำให้ร้อนจัดก่อน เจ็ด ผักต้องล้างด้วยน้ำสะอาด ไม่ควรกินผักดิบ ควรต้มหรือผัดให้สุกก่อนกิน แปด ผลไม้ต้องล้างด้วยน้ำสะอาด และควรปอกเปลือก เก้า ระวังน้ำแข็งที่ไม่สะอาด เพราะเชื้อโรคฉี่หนูมีชีวิตอยู่ได้ในน้ำแข็ง สิบ ควรจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบ เพื่อป้องกันหนูที่มาทำรังหรือแพร่เชื้อโรคฉี่หนูภายในบ้าน